สิงโตเดอะสตาร์หล่อทะลุแมสเปลี่ยนลุคหนุ่มตี๋เป็นลูกครึ่งกล้ามแน่น มาอัปเดตพัฒนาการความหล่อของหนุ่มสิงโตเดอะสตาร์กันบ้างค่ะ ที่เจ้าตัวนั้นได้เปลี่ยนลุคตัวเองจากหนุ่มสายตี๋กลายเป็นสายฝอ บอกเลยว่ากล้ามแน่นสุดๆทำเอาสาวๆเนี่ยระทวยกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าหล่อแบบก้าวกระโดดอีกแล้วนะคะสำหรับอดีตนักร้องสิงโตเดอะสตาร์หรือปัจจุบันเนี่ยเป็นเรืออากาศตรีสหรัฐฮิรันธนภูวดลที่เรียกได้ว่าพัฒนาการความหล่อเกินเรื่องไปมาก นอกเหนือจากหน้าตาที่หล่อขึ้นแล้ว บอกเลยว่าหุ่นนี่ยังแซ่บแบบสุดๆอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะหนุ่มสิงโตเดอะสตาร์ก็ได้เปลี่ยนลุคจากหนุ่มตี๋สายโอปป้าไปเป็นลูกครึ่งสายฝอ ไว้หนวดเคราได้ feel อินเตอร์สุดๆ แถมอวดความฟิตของร่างกายด้วยการโชว์กล้ามแน่นๆ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปถือแก้วกาแฟในสระว่ายน้ำบอกเลยว่างานนี้เนี่ยทำเอาแฟนคลับซูมกันตาแตกไปเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปกินน้ำในแก้วด้วยจริงๆเลยค่ะพ่อคุณ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ